สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอซ์ครับ
แม็กครับผม
วันนี้ วันนี้อะไรวะพี่
สวัสดีครับ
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 ผมไอซ์ครับ
ผมแม็กครับผม
อะไรพี่
รายการอะไรเนี่ยรายการนี้ คัด
สวัสดีครับผมไอซ์ครับ
สวัสดีครับ แม็กครับผม ต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Channel
ช่วง test drive ครับ
โอ้
เราต้องแบบโอ้ยโอ้ย
โอ้เยอะ บาย